Hello student สวัสดีนักเรียนระดับชั้นเกรด 2 ที่น่ารักทุกคนค่ะ วันนี้ก็มาพบกับ Teacher ดารณีเช่นเคยในรายวิชานาฏศิลป์ไทย ในสัปดาห์นี้จะเป็นการติดตามการส่งงานนะคะ ในคลิปวิดีโอนี้จะมีการแจ้งงานว่ามีงานอะไรบ้าง โดยจะมีงานเก่าหนึ่งงานนะคะ นั่นคือวิดีโอเซิ้งกระติ๊บ และมีการบ้านใหม่นะคะสำหรับสัปดาห์นี้คือการปฏิบัติตนเป็นผู้ชมที่ดี เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ I think we can start now. Let's go.
5 one two three four five six seven นับหนึ่ง one two three four five six seven นับสอง one two three four five six seven นับสาม one two three four five six seven นับสี่ one two three four five six seven นับหนึ่ง one two three four five six seven นับสอง one two three four five six seven นับสาม one two three four five six seven นับสี่ one two three four five six seven นับหนึ่ง one two three four five six seven นับสอง one two three four five six seven นับสาม one two three four five six seven นับสี่ one two three four five six seven นับหนึ่ง one two three four five six seven นับสอง one two three four five six seven นับสาม one two three four five six seven นับสี่ one two three four five six seven นับหนึ่ง one two three four five six seven นับสอง one two three four five six seven นับสาม one two three four five six seven นับสี่สุดท้ายค่ะ ปั้นเอวนะคะ ปั้นเอวและค่อยๆหันแล้วก็เดินออกจากเวทีไปด้วยท่าปั้นเอวเลยค่ะ
และนี่คือการบ้านสำหรับสัปดาห์นี้ค่ะ โดยโจทย์มีอยู่ว่า ฉันคิดว่าฉันสามารถปฏิบัติตนเป็นผู้ชมที่ดีได้โดย แล้วให้ student นะคะยกตัวอย่างการเป็นผู้ชมที่ดีที่คิดว่าตนเองสามารถปฏิบัติได้ มาอย่างน้อย 3 ข้อด้วยกันนะคะ ให้ลอกโจทย์และเขียนตามรูปแบบที่ teacher นำมาเป็นตัวอย่างให้ดูได้เลยค่ะ โดยเขียนใส่สมุดหรือกระดาษใดก็ได้นะคะ เช่นเดิม ส่งในกลุ่มส่งงานวิชานาฏศิลป์ศิลปะ โดยส่งในโน้ตกลุ่มห้องของตนเองเท่านั้นนะคะสำหรับงานที่ต้องตามส่งก็จะมีด้วยกัน 2 งานล่าสุดนี้ด้วยกันนะคะ เพราะฉะนั้นขอให้ student ตามงานให้ครบด้วยค่ะ ขอให้ส่งงานให้ครบก่อนถึงกำหนดอาทิตย์สอบนะคะ และอย่าลืมทบทวนเรื่องที่ออกสอบจากคลิปวิดีโอในสัปดาห์ก่อนหน้านี้ด้วยนะคะ ขอให้โชคดีในการสอบทุกคนค่ะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้า See you next time. บ๊ายบาย.